เฮีย สวัสดีครับผมสวัสดี แฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงน้องๆยังไงดีนะฮะ เลย คิดอะไรออกบอกไม่ถูกครับ ขนน้องๆ กลับบ้านมา กิน อะไรครับ ไส้กรอก แล้วก็อะไรอีก ปลาแดกบอง แล้วก็อะไรอีก
พัก
ส้มผัก แล้วก็อะไรอีก
โอ้
อันนี้ลองชิมดู
เออ
ชิมดู
มะละกอสุกว่ะ
แล้วก็สุกชิมดู
มันไม่สุกเหรอ
ปั๊บเน็ตชิมไปแล้วเดี๋ยวเป็นไฟเฝ้าเสกชิมดูซิด ชิมมะละกอสุกพร้อมกันเลย ทั้ง3คน เอาชิมกินเลยกินเร็ว เอาซิดชิม
ใช้ช้อนได้ไหม
ใช้ได้ ชิม เอาอีพูดทำไมไอ้สิมันก็รู้ดิ เรากินเบิ้งมันก็มึงเอา
ยอก
ดอก มะละกออะไรมันสิมาขมเอาคือเนาะ
มันหวานแสบคอ
เอากินเป็นอันเลย คุณแม่ทำไมมะละกอมันขมอ่ะ
มันก็เป็นของมึงเหรอมันหวานคือหยัง
เอามันก็ขม
โคตรขมเลย
บางเดือน
มันเป็นหยังวะ
คุณขมไหม คุณแม่ไปซื้อจากไหนมาหรือเก็บมาจากไหน
ผมเลย
มันขมมึงนี่บ่
ใส่
จะไปปานบ่ขมเลย
ปานเป็นลมขมเป็นยาหรือเปล่า
เนาะ มันบ่ขมดอก
น้องๆหิวข้าวมากครับกินแตงโม รอ แล้วก็มีผัก สะเดาครับผักสะเดาที่ปราศจากใบ ใครมารีดใบออกหมดดิ คือสองตายายเขากินก่อนละหมดละ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังโอ้มีสะเดามีเป็นปึกเลย สะเดาอ่ะ
เป็นปึก
โอ้
เป็นปึ๊ก
ทำไมน้องไม่ตัด เขา ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เครื่อง
เนี่ย
เขาบอกว่า เดี๋ยวอย่าทำไงไม่ดี
อะไร
บอกให้เล่นน้ำ
พูดอะไรไปแก
ถังขยะนี่ไง
ไอ
นี่บอกให้เล่นน้ำกู
ไปโรงเรียนเนี่ยคุณครูตัดผมไหม
ไม่
มันถูกระเบียบอยู่ใช่ไหม
อืม
ก็น่าจะถูกอยู่นะครับถ้าอย่างนั้นคงจะแหว่งกลับมาเฮ้ยทำไมผิดระเบียบ
แต่ลาโดยพิษระเบียบ
ไม่ตัดเลย
ตัดลองส่งยังบริการใช้เงา
อ๋อคือให้ซอยข้างล่างก็ยังดีโอ้โห
ไม่เจอว่า
เด็กทุกวันนี้เขาซ้อมมหาลัยนะ
อะไรนะ
อยู่กับพี่ไม่มีอะไรกินน้องถ้าอยู่กับพี่ได้กินมาม่าแน่วันนี้
ซ้อมหาอะไรแป๊บ
ตัดสินใจครับ ด้วยความขี้ค้านไปซื้อมาม่า ขี่รถมาบ้านซะดีกว่า ยังไงคุณแม่ก็ต้องมีอะไรให้กินแหละ พอกลับมาถึงครับคุณแม่กำลังกินข้าวเสร็จพอดี คุณแม่เลยบอกว่าโอ้เดี๋ยวจะไปหุงข้าว จะไปหุงข้าวให้ ใหม่นะจะไปหุงข้าวให้ใหม่เสร็จจากกินข้าวที่นี่ จะกลับไป เราย่างให้ช้างแล้วก็ sleeping นอนแล้วครับผม
ก็ พรุ่งนี้มึงน่าจะเล่นน้ำกูเนาะกูเจอแต่บอล
เละยัง เละยัง
เดี๋ยวต้องแรงบอลได้
ดูครับกินแตงโมครับกินแตงโมโอ้โหใหญ่จริงๆโอ้นี่บักสมโอ โอ้นี่บักแตงโม
จำได้เลย
คุณแม่ครับ
อยู่เสียห่างไหมไม่ห่างครับไม่ห่าง
คุณ แม่โสครับ เสร็จยังครับข้าวผมอะ
เรียนที่ห้องนี้
เอาดีไฟ
ฮะ
เอาดีไฟ
ไม่รู้ว่าข้าวดีไม่ดีอะที่จริงมันต้อง15 นาทีนี่ผมรอประมาณเดี๋ยวว่านะคุณแม่ลืมกดข้าวหรือเปล่า
ไปแล้วเนี่ย
ดีแล้วแต่ว่ามันทันสุกให้มันดีจักหน่อยก่อน5 นาทีอีก อีกจัก5 นาทีก่อน
เป็นไงครับปลูกหญ้าใกล้เสร็จยังวันนี้
ไกลแล้วเหลืออยู่ไรกว่านี่ละ
แล้วข้างบนมันจะเกิดไหมเป็นทรงคือไหม
เอาเครื่องสูบไปดูดใส่อยู่
อ๋อ
เอาเครื่องสูบ เพิ่นบอกให้ดูดใส่อยู่ไอ้น้ำไอ้หยังก็
น้ำหนองอะ
เออเพิ่นสิให้ดูดใส่อยู่
ตรงไอ้
ดูดแต่หม่องกับโคกๆไหมแต่หม่องกับโคก
ให้มันเปียกๆนะ ให้มันพอเกิดนะ อ๋อ
ปลูกให้มันแล้วก่อนจั่งค่อยเอาน้ำใส่บ่เป็นหยังดอกเกิดอยู่แล้วล่ะ
มันเกิดอยู่แล้วแหละคุณแม่บอกเกิดชัวร์
ชัวร์
ชัวร์ป้าป้า ผมนั่งรอคุณแม่แล้วก็กินส้มผักเสี้ยนเนี่ย สมัยก่อนว่าเ
ส้มผักกาด
ออสมผักกาดพี่น้องลืม
แซ่บเลย
ผมว่าเอ๊ะคุณแม่กินอะไรมันสมกับส้ม แต่พอเริ่ม เป็นหนุ่มขึ้นนะครับเป็นหนุ่มขึ้น ว่าเฒ่าก็ว่ากันนะ เป็นหนุ่มขึ้นแล้วก็เลยลองกินดูนะดู
มีไว้ให้หยังวะ
อนุมัติ
มันจะเปรี้ยวๆมีข้าวด้วยนะ เขาหมักให้มันส้ม พี่ถามมีอะไรมีไส้กรอก
แปดปี
ครับมี นี่
อืม
แล้วก็มีนี่ มีน้ำจิ้มมีแตงโม มีส้มผักเสียนเบิ้ลบอกแม่
หมดแล้ว
แล้วก็มีปลาร้าบองครับปลาร้าบองแบบ ปลาร้าบองยังไม่ตายดิ้นได้แตกเฉยเลยครับ เป็นภูมิปัญญาการหมักอาหารของ
เล่นเล่น
ชนพื้นเมืองอีสานนะครับผม หมักอาหารโดยการ ดอง โดยการบองไว้
สนาม
โดยการเป็นน้ำปลาร้าไว้นะครับ ทุกประเทศทั่วโลกมีนะครับการหมักอาหาร
แรงกูก็ได้
การถนอมอาหารเอาไว้กินนานๆพอแล้วคุณแม่กินเลยเด็กๆก็กิน
พ่อไป เรา เนาะ มันหิวข้าวแห้งแล้ว
ใช่แล้วหิวข้าวแห้งแล้ว คุณแม่ก็โคเลโคเลก็ได้เดี๋ยวก็แห้งเอง พรุ่งนี้ปลูกหญ้าคือเสร็จแล้ว
บ่เสร็จแล้วมื้อฮื้อพุ่น
เมื่อฮือเสร็จเมื่ออื่นเมื่อฮือ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
เสร็จแล้วก็จะมีเวลา
โอ้ข้าวมันสุกหรือเปล่าเนี่ย
สุกอยู่คุณแม่
มันเพิ่งมันกำลังดีดไหม
ก็ไปอย่างนั้นเขาเรียก แล้วก็จะถ้าเสร็จจากการปลูกหญ้าแล้วจะทำอะไรต่อ
ดูดน้ำหดหม้องใดบ่เกิดก่อน
โอ้ยังอยู่ยังยุ่งกับป่าหญ้าอยู่
เออ
เอาให้มันเกิด 100% เลย
ให้มันเกิดก่อน
โอ้โหคุณแม่บอกจะ พยายามให้ หญ้ามันเกิดให้ได้
ต้นหญ้ามันขึ้น ให้มันเสียหายน้อยที่สุด
อืม เสียหายหลายแสน
เสียหายไม่ได้
ทำไม เดี๋ยวเจอบ่นใช่ไหม
เออบ่นทุกวัน
คนรอบ่นอยู่
อืมคนรอซ้ำเติม
แต่แบบว่าโอ้ยต้องปลูกให้เกิดนะครับถ้าไม่เกิดเราจะบอกไอ้ สองเถานี่เฮ็ดกันงงงแงงแงงไม่เห็นเกิดจ้อยนะปาสาน
สัวไปสัวไป
อะไรสัวไปสัวไป อะไรคือสัวไปสัวไป
ตามเขาตามเขา
พี่ใหญ่เมาะก็ดูคลิปตัวเองอยู่นะครับ
ภาษาสัวไปสัวไป
โอ้ตอนนี้เขาดู YouTube อะไรพ่อเนี่ยโอ้จริงๆด้วยครับดูคลิปตัวเองครับผมโอ้โห เพราะว่านึกอะไร โอ้โหดูคลิปเอียงพ่อเนี่ย
บักหอยบักหอย
บักหอย
ก้อยบักหอย
ขมอมลำขมอมลำป่ะ
เออคุมลำ
ขมอมลำมาได้ขมมาได้ขมอมลำ
คมลำลำ เอากิน
เออทุกวันนี้นะครับก็ต้องเป็นโลกโซเชีย
ใส่ขาใส่ขา
ลแคม ขมอมลำขมอมลำ
เออคมลำลำ
ไม่ได้ไม่ได้ขมอมลำขมอมลำ
ต้มใส่อะไรบ้างใส่ตะไคร้ใส่ขา
อะไรนะใส่ตะไคร้ใส่ขา
ใส่ขา
ใส่ขาแล้วใส่ขานะ
ใส่ขานั่นแหละใส่ขา
โอ้
คันร้ายไม่ได้แล้ว
เราเป็นคนบอกว่าชัดนะ
ไอ้ต้มตะไคร้ใส่ขาขาขา สังคมครับสังคมเงยหน้าขึ้นมาสังคม วางโทรศัพท์ลงครับ แต่ละคนครับ
ไม่อยากจะขอ
เด้อกินข้าวลุยได้ใครกินช้าอดหมดพากลับบ้านนะครับผม กินเยอะนะ ข้าวมาแล้วไม่มีอะไรกินนะ
มานี่ครับ มานี่
กลับไปหาหนูบัวครับ ต้องพา3คนนี้กลับไปหาหนูบัวครับ
ยายช้าง
เอายาให้ช้างอีกนะ ช้างจะได้อ้วนๆ
หัวแตก
หัวแตกอะไรนะหัวแตกโอ้โหเล่นเกมอยู่ฮะเล่นเกมอยู่
มีไฟมีไฟ
Free Fire อยู่ครับขาดตอนออกไม่ได้
เย็นไหม เย็นไหม
หนาว
ก่อนนะ
ได้ครับคุณพี่กนกทิพย์ได้เลยครับจะรอดูบัวบานได้ครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับกินข้าวกันยังเนาะ ผม จะกิน บองปลาแดกผมนะ คุณ
ไม่อยู่
แม่ทำบองปลาแดกเป็นไหม
ให้เฮ็ดเองเฮ็ดเป็นอยู่
โอ้ ถ้าทำเองทำเป็นอยู่ตกลงทำเป็นไหมวะ
ต้องเป็น
โอ้ทำเป็นเหรอ ถ้าทำเองทำเป็นอยู่อ๋อตกลงทำเป็นไหม
แสดงว่า ซื้อมาอันนี้
อ๋อผมก็งงอยู่นะฮะ
สับปลาแดก
สับประเดก
แล้วก็
เพิ่งมาจากหนองบัวนะครับ
โอ้ยเป็นตาเกี้ยวอ่ะ
ไอ้บางบัวแม่
ฮะ
มันไปไก่ ลำพูนมันวะลำพูนส้นเซเลย
เออมักสั่งตัวผูอีลำพูน
ฮะนะ
เออ
อ๋อมันไปขึ้นที่สมบูรณ์ไหมงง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 งแล้วไปขึ้นเขาก็ได้เดือขาอ่อนลงไอ้ตก <laughs> ทมน้ำหนาเลยแล้วลูก MC นี่ดื้อคัก
ขนาด ขนาดอาทูนเนาะลูกเจ ของแท้มันเตะกระเด็นเลย
ไปทุนนะ
อีลำพูดไงมันงัดกระเด็นเลย
สิงไปหาหมอไหมไปหาหมอพาลูกไปหาหมอบอกงี้ คำโอโอแต่ละคน
ฮอดฮอดฮอด
ฮอดฮอดฮอด ฝ่าแห้งพี่น้องแม่ ฝ่าแห้งฝ่าแห้งแต่ละคน บอกว่านั่นกะกินไปตีกินไปยิ่งปืนไปครับ
แม่ผมเล่นครั้งแรก
ผมก็เรียกครั้งแรกไม่อยากตกแรงกันลูก
กินข้าว
แป๊บนึงครับ
เสียเข่าไป กินข้าวกับบักโม่บักโม่คือแตงโมนะพี่น้อง
ไม่หนังว่ะ
มันนี่น้ำกินขวดเบิด
แม่สั่งห้ามป้าเสือผอมดีเลยครับนี่ มันอวบแล้วมันใส่อะไรก็ยากครับ แต่พอมันผอมลงแล้วกางเกงก็หลวมหมด วันนี้น้ำหนักประมาณ60 61ประมาณนี้นะ มันขึ้นลงลง เน็ตนักไทยเน็ต
อ่ะ
นักเท่าไหร่
65
เฮ้ย
ชนะพูดแล้วชนะพูดแล้ว
ไอเน็ตมันยังหนักกว่าผมอีกอะ 65สิหนักเท่าไหร่สิ
48
อ๋อ